มาถึงช่วง Stock Gossip วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปสำรวจโรงพยาบาลจากก่อนหน้านี้ช่วงล็อกดาวน์หลายๆโรงพยาบาลนะคะ ก็ต้องบอกว่าปรับตัวหารายได้ ถ้ารายไหนปรับตัวได้เร็วก็ไปรับการตรวจโควิด -19 หรือว่าไปรับการ
ครับ
บริหารจัดการกองทุนนะคะ จากทางด้านภาครัฐเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด เพราะเขาจะมีเงินกองทุนยูโซมาให้อยู่แล้ว
คุณจำตอนที่โควิดมาใหม่ๆแล้วโรงพยาบาลรามคำแหงนี่
นั่นน่ะ
ตรวจแบบไดรทูได้ไหมเขาบอกว่ารายได้วันหนึ่งหลายล้านนะคุณ
คุณแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าหลายๆโรงทำตามหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ตัวเลขเนี่ยโอ้โหพุ่งค่อนข้างสูงมากเลยนะคะในช่วงที่แบบว่าไตรมาส 1จบไปจนตอนนี้ก็ยังมีแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มเพราะว่าก่อนที่ทุกคนมองว่าโรงพยาบาลไตรมาส
ครับ
2น่าจะเจอหนักแต่ว่าไตรมาส
อืม
3มันจะมีข่าวดีค่ะคือการปลดล็อกให้ต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้โดยสปคนี่ก็มีการกำหนดมาถึง3ขั้นตอนแล้วก็กทพ.การบินพลเรือนระหว่างประเทศไทยเนี่ยก็มีการอนุมัติการบินผ่านน่านฟ้าได้แล้วด้วยถ้าดูนะคะสบคมีการผ่อนคลายต่างชาติเข้าไทยเนี่ย3ขั้นตอนด้วยกัน
ครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่หนึ่งถูกไหม
ขั้นตอนที่1ค่ะแต่ว่าขั้นตอนที่2ก็ได้แล้วนะคะขั้นตอนที่ 1เนี่ยคือนักธุรกิจนักลงทุนเขาบอกว่ากลุ่มนี้มีความสนใจและลงทะเบียนไว้แล้ว700คนที่จะเข้ามา
อืม ได้แล้วใช่ไหม คืออย่างนี้กลุ่มแรกมันมีความจำเป็นคุณนินาคือบริษัทไทยที่หุ้นกับต่างประเทศเขาจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งตามวาระอย่างผมเคยทำงานบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีเขาจะมาแล้วนะครับเขาจะเปลี่ยนตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคนรออยู่จำนวนนี้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ โอ้ค่ะแต่ว่าพอมีชื่อว่านักธุรกิจนักลงทุนความจริงกลุ่มนี้นิคมอุตสาหกรรมได้ประโยชน์เพราะเขามองว่าเดี๋ยวจะเข้ามาดูพื้นที่ขายที่ดินซื้อที่ดินกัน
อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเปลี่ยนตามวาระด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีนะคะการที่เข้ามาประเภทสัมมนาระยะสั้นเพราะตอนนี้เขาให้สัมมนาได้แล้วหรือว่าจะมาลงนามเซ็นสัญญาอะไรภายในวันเดียวก็เข้ามาได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เปิดให้ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะคะส่วนถัดมาแรงงานฝีมือค่ะส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติก็ให้เข้ามาได้เหมือนกันมีการลงชื่อมีความ
อ๋อ ครับ
สำรวจตัวเลขนะคะ 15,400 คน
อืม
1 กรกฎาคมเข้ามาได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ครอบครัวคนไทยที่มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยนะคะจำนวน 2,000 คนและยังมีคณาจารย์หรือว่าเป็นบุคลากรทางด้านการศึกษาอีก 2,000 คนแต่กลุ่มนี้ต้องมีการกักตัว 14 วัน
ครับ
แล้วมาถึงกลุ่มที่2ที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ
ที่จะมี Impact ต่อกลุ่มโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ Medical and Wellness Tourism นะคะตรงนี้แหละค่ะที่มีการระบุไว้ว่าทำให้กลุ่มโรงพยาบาลที่มีฐานลูกค้าต่างชาติเร่งโทรศัพท์หาเอเย่นกันจ้างวันคุณเอก
ครับ
เช็คหน่อยว่าลูกค้าหรือคนไข้ต่างชาติที่ตอนแรกเนี่ยจะมาแล้วโดนล็อกดาวน์ประเทศเขาประเทศเราเนี่ยตอนนี้มาได้แล้วจะมาไหมจะได้เตรียม boarding คือตั๋วเดินทางระหว่างประเทศและเข้ามาที่ประเทศไทยผ่านโรงพยาบาลรับตั้งแต่สนามบินมาเลย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง
คือเขาจะมีล็อกเลยนะว่าประเทศนี้เขาชอบมาโรงพยาบาลไหนเขาจะคุยกันสมมติคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาผ่านเอเย่นนะ
เขาจะผ่านเอเย่นต์แล้วเขาจะคุยกันว่าประเทศนี้เขาจะชอบโรงพยาบาลนี้อีกประเทศหนึ่งเขาจะชอบอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะเห็นบอกว่ามีประมาณ 30,000 คน
ก็ไม่น้อยนะ
30,000 คนนี่ไม่น้อยนะคะเขาบอกช่วงแรกเดี๋ยวช่วงที่2คือเดือนถัดไปก็จะมีอีกเข้ามาเรื่อยๆส่วนขั้นที่3รอไปก่อน
ครับ
Travel Bubble สำหรับการเชื่อมต่อระหว่างประเทศคู่ ท่องเที่ยวยังไม่สามารถทำได้แต่คาดว่า
ครับ
1 สิงหาคมจะเข้ามาได้นะคะเราไปดูขั้นตอนที่ 2 กันก่อนนะคะกับ Medical and Wellness Tourist นะคะว่าจะเข้ามาอย่างไรบ้างพอไปดูแบบนี้กลุ่มโรงพยาบาลที่เตรียมพร้อมกับการรับลูกค้าต่างชาติต้องโทรกริ้งกรางไปหาเอเย่นเลยค่ะแล้วกลุ่มโรงพยาบาลแน่นอนค่ะว่าที่มีฐานต่างชาติมีไม่น้อยนะคุณเอก
ครับ
BDMS แล้วก็ BH เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าตลาดเลยเพราะว่าเขามีฐานลูกค้าต่างชาติ
ใช่
66% ของรายได้กลุ่มตะวันออกกลางเยอะนะคะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนที่สุด
<laughs> คือเขาเล่ากับกลุ่มตะวันออกกลางเยอะมากซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามีชื่อว่าเป็นสาธารณสุขที่ดีอันดับต้นๆของโลกอยากมาแน่นอนค่ะแล้วเข้ามาปุ๊บไม่ต้องกลัวนะคะว่าเอ๊ะต้องกักตัว14วันแล้วขาไปกลับ14วันมันเข้าระบบการรักษาพยาบาลปุ๊บมันอัตโนมัติเลยคุณเอก
ครับ อ๋อคือไปจากลงจาก airport แล้วมาโรงพยาบาลเลยโอ้ยอย่างนี้คนก็มา
ใช่และอยู่ภายใต้ ใช่ค่ะคือค่าใช้จ่ายแม้จะเพิ่มแต่มันก็บวกไปกับเรื่องของการรักษาพยาบาลอยู่แล้วคุณเอก
อ๋อคนก็มา คุณอย่าลืมนะถ้าเกิดใครเคยอยู่ซีกโลกตะวันตกเนี่ยสมมติคุณนินาป่วยเนี่ยคุณนินาไปโรงพยาบาลเลยไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ เอาจริงป่ะคะ
เออคือเวลาคุณนินาไปหาพวกคล้ายๆประกันสังคมเขาจะให้ยาแก้ไข้อะเหมือนพารา
อ๋อไปสั่งยาไปก่อนเหรอคะ
เออแล้วคุณจะไปหาหมอนี่คุณต้องจองหลายเดือนนะยกเว้นคุณเป็นมหาเศรษฐีอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งถ้าคนทั่วไปทำอย่างนั้นไม่ได้
<laughs> สามารถได้ โอ้มิน่าถึงมาประเทศไทยกันเยอะและแน่นอนนะคะว่าน่าจะมาเยอะอย่าง
ครับ
BH เนี่ยคือมีเตียงรองรับถึง580เตียงไปดูผู้ถือหุ้นอีกรายหนึ่งของ BH นะคะ BDMS ค่ะมีเตียงรองรับถึง 8,015 เตียง
ครับ
และมีสัดส่วนนะคะของตัวกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าเป็นกลุ่ม tourist ต่างชาตินี่แหละค่ะประมาณ 30% ที่ตัวเลขน่าจะผิดนะคะ
ครับ
ดังนั้นมีโอกาสด้วยเหมือนกันค่ะว่าที่จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้2บริษัทนี้2โรงพยาบาลนี้นอนมาอยู่แล้ว
อืม
ส่วนอีก4โรงพยาบาลนะคะมี BCH เขามี World Medical เพิ่งเปิดใหม่นะคะแล้วก็รับลูกค้าต่างชาติแต่เขาจะเน้น CLMV คุณเอก
ครับ
คือกลุ่มนี้ก็ไม่น่าเชื่อมีกำลังซื้อสูงมาก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าประเทศแถบบ้านเราเนี่ยนะ
เขมรกัมพูชาเนี่ย เมียนมา
คนจนกับคนรวยเนี่ยช่องว่างเยอะเอาพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้น คนรวยเนี่ยก็จะพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะดังนั้นก็เลยได้อานิสงส์แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เขาน้อยนะคะประมาณ
ครับ
5-7% แต่ตอนนี้คือเท่าที่คุยกับผู้บริหารเขาบอกว่าเช็คกับเอเจนซี่แล้วเอเจนซี่บอกว่าเดือนนี้จะเข้ามาประมาณ 1,000 ราย
ครับ
แล้วทั้งโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยขอไว้ 10,000 ราย 10,000 รายนี่คือรวมกับผู้ติดตามครอบครัวไม่เกิน3คน
แต่ตัวเลขขั้นที่สองคุณประเมินไว้30,000คน
อ๋อใช่เพราะว่าเขาประเมินไว้ 30,000 คนแต่ตอนนี้คือประมาณ 10,000 รายที่โรงพยาบาลเอกชนเขามองไว้
คุณคำนวณง่ายๆนะ 30,000คนคนละ10,000
อะไรคะ
บาทพอนะจริงๆเยอะกว่า10,000 บาท
ใช่ค่ะ
เงินกี่ร้อยล้านอ่ะ
โอ้จริง
3,000 หรือ300 ล้านอ่ะลองคำนวณดิ
จะช่วยเยียวยาได้ช่วงไตรมาส 3เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของไตรมาส 3แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งคือเอกชัยเขาจะมีเรื่องของศูนย์ดูแลผู้ป่วยนะคะที่เกี่ยวข้องกับการมีบุตรยากอันนี้ขึ้นชื่อลือชาในประเทศจีนมากลูกค้า 12% เนี่ย 90% เป็นคนจีน
ครับ
ก็มีเตียงรองรับ142เตียงด้วยเหมือนกันก็แน่นอนค่ะว่าตอนนี้โทรเช็คเรียบร้อยแล้วให้คนจีนเข้ามานะคะแล้วก็ยังมีตัวธนบุรีเฮลท์แคร์นะคะ 1,200 เตียงมีสัดส่วนนะคะลูกค้าเนี่ยต่างชาตินี่ตัวเลขน่าจะผิดนะคะอยู่ที่ประมาณ 16% นะคะดังนั้นนี่เขาก็เลยมีการมองกันว่าน่าจะได้รับอานิสงส์ดีด้วย
ครับ
ส่วนตัว PR9 หรือพระราม
พระรามเก้า
9 มีสัดส่วนประมาณ 10% แต่ 10% เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเมียนมา
อ๋อ
เขาจะเป็นเน้นเมียนมานะคะอ่ะเราขอไปดู BDMS ก่อน BDMS นะคะ ตอนนี้มีการประกาศจับคู่กับพิงอันอินชัวรันคุณเอกเพิ่งประกาศไม่นานเลย
อ่ะ
บอกว่าขอส่งต่อผู้ป่วยในกลุ่มลูกค้าของพิงอันอินชัวรัน
ครับ
มาให้ BDMS รักษาไหม ซึ่งมีการทำ MOU มีการทำเป็นพันธมิตรเรียบร้อยแล้ว เขาคาดการณ์นะคะว่าจะมีคนจีนที่จะเข้ามารักษาพยาบาลกับ
โอ้
BDMS เนี่ยประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ราย และถ้าเกิดสถานการณ์ปกติโควิดคลี่คลายแล้วเราเนี่ยได้รับขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับต้นๆของการรักษาพยาบาลที่ดีมากๆแบบนี้มีโอกาสจะสร้างรายได้ในสถานการณ์ปกตินะคะ
ใช่ ครับ
2,000 ถึง 4,000 ล้านบาท ในเบื้องต้นก่อน
อืม
ดังนั้น BDMS ก็เลยเหมือนจะเป็นตัวแรก ๆ ที่รับผลดีมากคุณเอกดูแบบนี้แล้วหรือ BH ก็ตามที
คือเวลาเซ็นกับพวกนี้ก็คือเหมือนเวลาเราอู่ซ่อมรถยนต์น่ะ
เออค่ะ
เซ็นกับประกันรถยนต์น่ะคือมันจะมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอแน่
อ่าค่ะ อืมค่ะ confirm เลย เพราะว่า BDMS เนี่ยไม่ค่อยมีคนจีนเท่าไหร่
confirm
แล้วก็คนจีนอ่ะส่วนใหญ่ไปเนี่ยค่ะธนบุรีเฮลท์แคร์เพราะว่าเขามีโรงพยาบาลจีนอยู่ที่จีนนะก็เลยทำให้อ่ะไปดึงลูกค้าจากทางด้านธนบุรีเฮลท์แคร์มาหน่อยไหม
ครับ ครับ อืม
หรือว่าไปดึงจากส่วนอื่นไหม เพราะว่า BH เนี่ยเขาก็มีของตะวันออกกลางอยู่แล้ว อันนี้ฉีกแนวเป็นการสร้าง segment ใหม่ๆสำหรับฐานลูกค้าของเขานะคะ
ครับ
การลงทุนในกลุ่มนี้คุณเอกคนก็เลยมองว่าอ้าวแบบนี้เป็นยังไงสำหรับการลงทุนในกลุ่มโรงพยาบาล เพราะทุกคนบอกว่าเป็น defensive คือปลอดภัย แต่ช่วงที่ผ่านมามันสะท้อนแล้วว่าบางโรงพยาบาลกำไรก็หายไป นี่จะมีผลคือไตรมาส3ไตรมาส2ยังไม่ออกจะแย่หรือเปล่าลงทุนรอบๆ
ใช่
หรือว่าเล่นรอบอย่างไรบ้าง
ผมคิดว่าไม่ลง คือถ้าคุณไล่ดูดีๆเนี่ยผมเปิดกราฟ
อ๋อค่ะ
BDMS อยู่เนี่ยจริงๆราคาก็ไม่ลงนะ คือกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันจะคล้ายๆกลุ่มในตัวของพวกโรงแรมพวกร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่เรากลัวว่ามันจะมีปัญหาผลกระทบจากโควิด -19 แต่ถ้าคุณไล่ดูเห็นไหมนี่คือกราฟ
อาค่ะ
BDMS เนี่ยสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย เวลาจุด bottom ของตลาด 970 ก็ bottom ตามตลาดพอตลาด rebound ค่อยๆ rebound ตามตลาด
อืมค่ะ
และผมอยากให้สังเกตคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ในรอบล่าสุดตลาดปรับฐานจาก
ค่ะ
1,450 มาเหลือประมาณ 1,300 คุณเชื่อไหม BDMS แทบไม่ลงเลย
โอ้จริง
ลงจาก 23 มา 22 อ่ะเพราะมันมีมาตรการที่คุณอ่านเนี่ย
เออนิดเดียวนะ ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นหุ้นกลุ่มที่เขารู้ข่าวที่เรารายงานไปแล้ว
อืม
เวลาเราจะเลือกเล่น ต้องเลือกเล่นตอนจังหวะที่ลง เห็นไหมมันจะเป็นระลอกขึ้น
ค่ะ อืมๆค่ะ
คือต้องซื้อตอนลงอย่าไปซื้อตอนขึ้นนะครับและให้ไปขายตอน
อาค่ะ
new high อันนี้คือกลยุทธ์ในกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้ว BH นะคะเพราะว่าไม่ได้มีการ tender offer จาก BDMS แล้วเนี่ยหมดเสน่ห์หรือยังคุณเอกทุกคนมอง
จริงๆตามคาดนะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคงไม่ยอมแน่นะครับแต่คือพอมันหมดเสน่ห์เรื่อง
<laughs> จริงเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
BH เห็นไหมกราฟมันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกตัวในกลุ่มโรงพยาบาลไม่ใช่เพราะ BH BDMS นะครับ
ค่ะ
มันพยายามจะหนีจากเส้น downtrend line
อืม
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยโอกาสที่กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยจะลงแรงมากๆเนี่ยผมว่าเริ่มมีโอกาสน้อยลงแล้ว
ค่ะอืม
เริ่มมีโอกาสน้อยลง ยกเว้นโอ้โหมีโควิดกลับมารอบ2ต้องปิดประเทศนะยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวนะ
อาค่ะค่ะ
ผมคิดว่าเริ่มมีน้อยลงแต่ทางกลับกันคุณอย่าหวังให้เขาขึ้นแรงๆเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่ารายได้อยู่ดีจะกลับมาเหมือนเดิมก็คงไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ผมอยากให้จับตาเรื่องนี้มากกว่า
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้จบเลยใช่ไหม
อาจบแล้วค่ะ
ครับผมอยากให้จับตาเรื่องมาตรการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เมื่อสักครู่นี้พยายามอ่าน
มีอะไรคะ ค่ะ
ที่อาจารย์สมคิดพูดถึงมาตรการการกระตุ้นบริโภคนะครับเรื่องพักหนี้ระยะยาวตามข้อเสนอเอกชนคือปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ในกลุ่มแบงก์คือทุกคนรู้ว่าพอผ่านไป6เดือนเนี่ยมีปัญหาแน่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าช่วงอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ยหลังจากประชุมเรื่องงบประมาณเนี่ยเขาจะประชุมเรื่องการแก้ปัญหาในตัวของกลุ่มธนาคารพาณิชย์
โอ้เดี๋ยวนะ
และตรงนี้จะเป็นตัวแปรในการดูว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเป็นยังไงและจะเป็นตัวแปรของการตัดสินตลาดในรอบนี้เลย
ค่ะ คุณเอกรู้ไหมทางด้านภาคเอกชนเสนอไปอย่างไรบ้างการพักหนี้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยโดยอยากจะให้พักหนี้นานถึง2ปี
ครับ
2 ปี
นี่ไง
คือแต่ต้องบอกว่า2ปีเนี่ยคือเป็นข้อเสนอจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวานก่อนนี้ก็คือมีการประชุมกันกับทางด้านกรอมนนะตัวกรนะคะ
ครับ
คุยกันว่าอยากจะช่วยเหลือประชาชนถ้าเกิดออกมารูปแบบนี้แบงค์แย่มากเลยนะ
ไม่คือแบงค์คงไม่ยอมถึงขนาดพักที่นั้นตัวเองรับหรอกแบงค์ชาติก็ต้องแบงค์ก็ต้องถามแบงค์ชาติว่าจะทำยังไงรัฐบาลจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบงค์ไม่ใช่เป็นองค์กรการกุศลเขาคงไม่รับและรับคนเองรับไว้หรอกแต่พวกนี้จะเป็นตัวแปรครับท่านผู้ชมครับถามว่าทำไมแบงค์เป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มที่มี
ค่ะ อืม
Market Cap ที่สูงและ lead ตลาดเพราะฉะนั้นตัวแปรตรงนี้มันจะตัดสินภาพตลาดหุ้นในระยะสั้นว่าจะไปต่อหรือจะลง
ค่ะ อืม
นะครับและจะตัดสิน เรื่องของหนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงกันยาตุลา
อืม
ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะถึงขนาด2ปีแต่ผมเชื่อว่าแนวโน้มที่จะขยายกว่า6เดือน
ค่ะ ค่ะ
และมีคนมา support ช่วยจะเกิดขึ้น
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของแบงค์หรือเปล่าคะคุณเอก
ถ้ามันต้องดูรายละเอียดไงว่าช่วยยังไงและใครรับไงแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นข่าวแบบหักมุมเลยนะ
อา ค่ะ ค่ะ อืม
ดีๆเลยแย่ๆเลย
ค่ะอืม
ถึงแม้มันไม่ได้ตอบต้นตอว่าทำให้คนรายได้เพิ่มเพราะปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากคนไม่มีรายได้
ค่ะ อาใช่
แต่มันจะเป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้นได้ในช่วงอย่างน้อยก็ปีนี้แล้วคุณนินาท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับหลายคนบอกว่าแก้ปัญหาแบบนี้แก้ผิดเพราะว่ามันเป็นการแก้ปลายเหตุ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผมถามคุณนินาท่านผู้ชมง่ายๆ QE ที่สหรัฐอเมริกาใช้เนี่ย
เออ
เป็นการแก้ปัญหาถูกต้องเหรอ
คือฉีกกฎเกณฑ์เรื่องของทฤษฎีหมดเลย
อันนี้ข้อแรกถ้าคุณบอกว่าคุณจะถูกต้องคุณต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 1920 1930 ที่ปล่อยให้มันล้มแล้วมันฟื้นขึ้นมาเอง
ค่ะ อืม
ต้องย้อนกลับไปแบบปี 2540 ผมว่าตอนนี้การแก้ปัญหายุคใหม่เนี่ยมันใช้ในมุมแบบเก่าไม่ได้
ก็ New Normal เหมือนกันนะต้องมีการปรับมุมมองเหมือนกันอืมค่ะ
ถูกไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวแปรที่เราจะต้องจับตาดูให้ดีและกระทบแน่นอนต่อตลาดหุ้นกับเรื่องของเศรษฐกิจครับ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ตามติดตามนะคะสถานการณ์แบบนี้นะคะภายใต้